สวัสดีครับ ค่ำมื้อนี้เฮามา กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านนี่ครับ แชมป์นะครับ ดอนมงนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ <laughs> เฮ็ดรีวิวประจำช่องคนบ้านนา ดอนโมงเฮานี่ล่ะ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกมาเป็นแต่แซ่บนะครับพี่น้องอ๋อ สีเขียวเหนียวซับ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด จักหน่อยกัน ขออนุญาตถ่ายได้เนาะครับเนาะแล้วมั้ง เออ <laughs> เบิ่งฮ้อนๆครับ แซ่บๆด้วยครับพี่น้องอันนี้ซื้อร้านลูกชิ้นเอ้ย ร้านแชมป์นะครับลูกชิ้นเนื้อวัว อันนี้อยู่ดอนม่งนะครับอันนี้ทางไปหนองเรือครับ ถ้ากลับไปทางนี้ก็สิเป็นทางไปขอนแก่นครับพี่น้องถ้าส่วนมาก ถ้าคนที่มากินร้านนี้ก็สิอยู่มาจากเส้นทางขอนแก่นครับ เราเห็นป้ายไฟเนาะป้ายไฟเลยถ้าสังเกตก็คือเลย สะพานลอย ตรงข้ามเยื้องๆโลตัสโอเคครับ ชัดเจน โอเคเดี๋ยวแวะเข้ามากินกันก่อน
เอาว่าอยู่
เอาโค้กน้ำไหมครับ
อันนั่งไหนบ่ครับ
ได้เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวอันนี้เส้นหมี่เนาะ
นี่ขาว
มีเส้นหมี่อันนั้นเส้นเล็กอันนั้นเพิ่นก็เส้นเล็กครับ ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นเล็ก แบบรสชาตินี่ไม่ต้องห่วง อิ่มแน่นอน เราสามารถนั่งแบบชิลๆได้ ครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ห้ามเสดิร์ดมาถือกล้องกันนะครับผู้ลางคน เดี๋ยวผมไปเอา แก้วน้ำโค้กกัน นี่เฮาเป็นสามารถบริการตัวเองนะครับตักน้ำแข็งอยู่นี่ครับ น้ำแข็งอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์ ไอ เสิร์ฟน้ำเองนะครับพี่น้องมีหลอดอยู่ตรงนี้แล้วก็ โค้กก็อยู่ในตู้นั้นสามารถไปเอาได้ส่วนน้ำก็เป็นโหเนาะเป็นเหยือกแบบนี้ครับ เป็นเหยือกแบบนี้สามารถเติมได้พอดีผมมื้อนี้ผม สั่งอันนี้ครับพี่น้องครับ โค้ก กินโค้ก ได้ไป
ฮะ
โค้ก
บ่กินน้ำเปล่า
มันสิเมิดติคัน เดี๋ยวเอาแก้วเพิ่นให้อยู่มั้งเพราะมื้อนี้คนบ่หลาย สิบ่ว่าเฮาใส่แก้วเปลืองดอกเด้อ พี่กับอันนี้ครับกะปิ
นะครับกะปิ
แสดงว่าคือยังเป็นท่านได้ครบปานไหนวะ เอาพริก จังไรนี่ขอเพิ่ม
บ่
หรือไปเอาเมื่อพริกไหม
พอแล้วครับเดี๋ยว
ไม่หยิบเองนะ
ตัวอื่น เหมือนแบบอย่าง
อันตบ หากินเขาก็กินแบบพริกตัวนี้ แม่ไม่พริกอันอีกว่าจ้ะ
เมื่ออ๋อกระหยอน ปกติหลายก็ดีอยู่เนาะ
กินพริกพงนะ
ฮะ แม่นบ่ มันคืมหรือจังได หรือคนบ่
มันแล้วแต่มือแม่
เที่ยวติ
ฝน
ยามมื้อแลงก็สิน้อยอยู่ดอกเพราะฝนมันตก
เป็นน้ำฝน มีครับมีครับ มีครับ ครับ
ตัวอื่นก่อนเนาะ
เอาลุยครับ
แต่มาเด้อแอนจะซิม
แต่ว่าก็กินบ่ได้หลายดอกกินได้บ่กินไว้
ครับเอาเลยครับถ้วยนั้น ให้เมาเลย
โอ้ย บ่ได้แสบท้อง พริกอันนี้มันคือเป็นแบบ เผ็ดอีหลีเนาะ เผ็ดปั๊บปั๊บ
เผ็ดจิตใจเลยครับ
เผ็ดจริง
5,000แล้ว
อ๋อ ตอนจะทุ่ม
5,000
หรือว่าตอนลง
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง 5,000 ปะทู ดีใจด้วยครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมากนี่ใช่สิบอกพี่ โอ้กินพริกบ่กินอันกะปิบ่ได้เลยครับบอกไว้ก่อน
แต่ไม่นี่
ไม่เอา เขาต่อเองสิ
แม่เบิ่งเบิ่งเยี่ยมดิ
เก่งมากเก่งมาก
พี่มารีเก่งมากเก่งมากเก่งมากพี่มารีเก่งมากเก่งมาก
เอ อ น้องคนเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
เย่เย่ตอนนี้
อืม
ตอนนี้พี่มารีเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อืม อืม
พี่น้องคน
เดี๋ยวทิ้งช่วงจังน้อยเลยบ่นี่มันเผ็ด
ไม่เผ็ดรสกับสินั้นรสแต่มันไม่เผ็ด
เอาครับ ได้พูดละสองรอบพอดี
บ่มีรถทางไหนตอนนั้นอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ